ป้านวลได้หยังมาจากวัดพี่น้อง โอ้ไปซื้อส้มงัวมา
สองงัว
อุ้ยส้มงัว เดี๋ยวกินส้มงัวป้านวล ป้านวลไปวัดมา
ข้าวซุปปักเขียอยู่
มา
เนี่ย
ปั้นกินดิ
มี
ว้ายน้ำหนักเต็มกันเนาะเดี๋ยวสิจะย่นจังไหน
โอ้ เนียนมะเขีย น้องมีเนียนมะเขียเอ
เหยียบกูพัง
้ยผัก
ผักหนอก
อีหยังคือ
นอก
แก้ว
กันมี
แก้ว
แก้วอันนี้อาหารว่าง
อ๋อนี่อาหารว่างครับ
อาหารว่าง
เอาแบ่งกินก่อน
ผม ว้าไปกินกับส้มกับพ่อดอก
ถามพี่ใหญ่มันข้าวเดียวกับแม่
มีอาหารว่างเด้
ปาดเนียนมะเขีย
เหรอจ้ะ อันเราพอสุอันนั่น
เต็มถ้วยแล้วเรามาแล้วเรา
คอยกิน
มา
แต่งตัวอยู่
เออ
เนียนบัก
เดี๋ยวแล้วเขามา
เดี๋ยว
บ่ใส่ปลา
แกะมันก่อน
ห่อใหญ่เด้
อันนี้ห่อใหญ่ห่อแพงครับผม
เอามานี่สิแกให้โอ้
แกะเองได้
ใบตองสองแผ่นเนาะ
ย
ใบตองสองแผ่น
พูดน่ะ
แต่ว่า
สองแผ่นก็สร้างแต่ว่าเห็นใหญ่พุ่น
บ่ใบตองสองแผ่นมันมีแต่เนื้อ
โดนโดน
เฮ้
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
โดนโดนเพิ่น
ย่างหอนึงคือได้บุคือไปหาบ่คนพอย่างหอนึงคือได้บุแต่คนบ่เอา
โดนโดนเพิ่นมาเทีย เพิ่นบ่ค่อยได้มาขายแหมพี่น้อง
เราเอาลงไว้บ่หลาย
เราเอาลงเทละหา
มันหอนี่
ตรงเราบ่ค่อยเปิดร้านเราค่อยบ่ค่อย
ครับ
โอ้ยบาดิปนไปวัดอยู่นั่นอันนั้นนวลว่าซั่น
ว่าคุณไปวัดกับบ่ทันดอกชั่วไปสิแล้ว
บ่ของเรามันทันอยู่แต่ว่าเราบ่มีเวลาเฮ็ดเราค่าละนั่น
ห่อใหญ่ มาไหมพ่อ
เราค่ายยาก
เนียนบักเขียกินกับส้ม
แบ่งให้เรากินก่อนที่ล่ะ
ที่เขาคือบ่ออกมา
โอ้ย
ไปที่เขามันคือบ่
ดากเปียกเบิด
เฮ็ดหยังจังเปียก
เป็นนึ่ง
เทน้ำมันนี่อันเทน้ำแข็งใส่กระติกน้ำแข็ง
โล ผมว่า
นี่เอาใส่จานน่ะ เดี๋ยวยายไขออกให้
ตายมาหาขอเขากินที่เนี่ย
เนี่ยมันหนึ่งเรา
ก็บาปใช่ไหม
มันบัดเขาเต็มกระติบบัดนี้ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามาว่าข่อยเด้น่ะว่าข่อยนึ่งแล้วบ่มีคนกิน
แค่จะของมากิน
นั่นเลยคืออะไรเหรอวะ
ขอตังค์หน่อ
ขอตังค์หน่อย
ย
ขอตังค์อีกแล้ว
เสียงหนูทำไมมือ
วันนี้อยู่กับแม่บีนะ
เล่นน้ำใช่ไหม
เย็นเย็น
จางมันคือว่ามากินข้าวนะ
อยู่กับแม่บีชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ
ขอตังค์หน่อย
มากินอ่ะ
เอาไปนั่งตา
เอาไปพูด
สมมติเอา
เออ
ยายกินข้าวบอกก็มากินข้าวกัน
สมมติ
ปลาพญาใดบ่ไหว
ขาพอมันขาพอมันมาไหว เดี๋ยวมันก็มา
แกนไปแล้ว
มีอะไรบ่ไหว
ไปไปบ่พ่อ
มาได้พี่น้องกินข้าว
ตั้งร้ายเลย
เอากินแล้ว
คุย
พี่แม่น้ำนองวันนี้
อืม
ไปหยัง
ไปกิน
มันไปซื้อขนม
อืม อืม
น้องไปซื้อขนม
ไปซื้อโลดไปไปนั่นพอตอนไป
ไปพอพาไปก็ได้ไป
เอาใบเดียวที่เอายังไรแฮะ
เจ๊กินข้าวลูก
ยามนั้นแม่พาไปบ่ได้
แดงไม่กินข้าว
ไปไปบ่
ไปนำพอต่อไปไปซื้อมาไว้ไป
ไปก็พอปะ
บ่ต้องซื้อ
ไปก็พอปะ
ยังมือเช้า
ไปไปไป
อย่าเอาไอ้ถุงเด้อ
อย่าเอาไอติมเด้อมันไอ
ติมบ่เอา
มันไอว่าเอาไอติม
บ่เอาหรอ เอาเยี่ยงขันน้อยกิน
สวยยังกินบ่มีหน่วยเลยบ่
บ่
บ่อนุญาตให้กินนี่มือเศร้าน่ะ
มันปูดลงว่ะ
ไปมาใกล้กันลูก
ไปขึ้นมอไซค์
ไปว่า
ใบมันลง
ไปมึง
แค่บ้าบ่ได้กินข้าวแค่บ้าค่าทายคลิป
เฮ้ย มันก็คงได้กินขนมขนมเราเงินล่ะ
มึง มึงมันเอาเงินไปให้พ่อใหญ่แดง
เราเงิน
ไป ซื้อลูกไป
ละขนมละบาทจะหวังจะกินซะบ่
เอาเงิน เอาเงินไปให้พ่อใหญ่แดงแต่ว่าเจ้าของไปนำบ่ต่อ
ตอนต้อยพาไปซื้อไป ไม่ได้กินนี่มัน
เอาที่แข็งเหรอวะ
เอาสอน
เออข่อยเปลี่ยนสอบใหม่ของจะขายมาเหมือนขึ้น สอบเต็ม
กินข้าวเอียว ไปเจ้ายาบ่ โอ้
มันไปบ้านเขา
ไปอยู่ไม่งานเดียวแล้ว
แม่น
มันคือรู้หลานมันลูกเนาะ
กันยังแต่มัน มันก็ไปบ่ได้บ่ะ
ลูกเล่าเนี่ย
นี่ก็เข้าโรงเรียน
เดี๋ยวจะได้หน่อยเนาะ
มันแต่เด็กหน่อยมันก็ค่ากล้วยค่างัวมัน
มัน
เมื่อไหร่เกี่ยวหยาเกี่ยวยุ่ง
ไปอยู่ บ่ได้เกี่ยวลาม
ด้ามบอก
ลามเพื่อนมันโอ้
เฮียนมันอยู่หน้า
พวกกระดอก
แม่น
ตาเขาก็ล่าง
เกี่ยวน้ำมูนั่นล่ะเล่นน้ำมูนั่นล่ะ อาเทียหัวมันเกี่ยวลงมา
แต่ข้าว มาบอกแต่ข้าว
ไม่เคยกินได้ผัก
ไม่ยากเลย
ทั้งหมด
แค่ไม่ละลูก เป็น แค่สั่งได้เลย
ที่ก็จะล่างเรื่อง
กินคือใบชะพูเนาะ
น้าบ่เคยกินจักเที่ย
ไปก็บ่เคยกินเลยเพิ่งจะลองมึง กินมันคือใบผู้ใบ
สอบตัวนอก
เขามาอันนั้น แม่นตัวน้อง
ตัวนั่นจะแมนของเฮานั่นอีกตัวนี้จะแมน
ขอตัวน้อง
อันนี้สอบตัวนอกสอบสีบ้าน
เขาอันเจ้าอันอยู่ในสอบเกี่ยวคือกันย่างก่อนหน่อยๆนึงพอดีเก็บสมอไปเทใส่กัน
ฮะ
พี่แดงนะ
นั่นดิเราล้างมืออยู่หั่นดิ
เก็บเอาไปเทใส่กัน
ผักยอดผักตำนิ่มจะต้มจืด
อยู่ไส
จะต้มจืด
พอกินปลาแรง ซื้อปลามัน
ปลาอีหยัง
ปลาดุก
เออ
ต้มจืดก็เขา
บ่ทันได้หอดอยู่
มันมีแล้วข้าวเจ้าบ่มีหุงแล้ว นั่นจะเขาโคก เอาลงสีก็ได้
เอาถึงสิบ่ลูก
ร้อนอย่างนั้นมื้อแรกมื้ออื่นจะเอาวัน ลงมา พอขนม พัดบ่เป็นดอกพอขนมเอา
เฮ็ดอยู่หน้า
ไปเฮ็ดอยู่หน้ามันแล้วเอามาต้อแก้วไปให้มือมา
เขาที่เก็บแกบจำยังออกอยู่
ว่าแก้วมันกาบ่ถือ
มันจริงมันเม็ดรีบๆมัน
เออ นี่
มันออกว่ะ
เจ้าเห็นที่เขาเจ้าตีเขาสนุกแล้ววะ
เออมันฟัดเด้
เออฟัดออกแล้วอ่ะยังเกิดดีเนาะ มันก็เป็นเกิดเอาจะว่าเม็ดรีบเม็ดรีบเอา
มันบ่เป็นเม็ดรีบเด้น่ะ มันออกน้ำเม็ดมากมันออกน้ำ
มาเด้อคุณ บ่ได้กินข้าวนำหมู่กัน ย่างออก
ออกข้าวอยู่บ้านนี่ ถ่ายคลิป
พันขึ้นนะลูก
ย่างอ้อมหาหม่องเขานะ
เขา
จ้อยเลยไปไหนไม่ตื่น
จ้อยมันบ่ตื่น เจ้าจะไปถามหามันเขานั่งกัน
วันหยุดไก่มันพักผ่อนได้ไหม
นั่งหน่อย
มันเรียนเต็มที่แล้ว
ถ้ามาข่อยใส่เสียงฮ้อง มันแฮงปะเตอปะเต
นี่ผสมผักนี่ด้วย
ข่อยใส่เสียงฮ้องขึ้นเท่ากัน
ให้มันนอนพักผ่อน อย่าไปกวนมัน
ผมว่าเป็นไงนะ
ไปฮ้องขึ้นปั๊บมันแฮงลุกขึ้นไป
ไปหาสมผักเพิ่มต่อ
มีอยู่บ่
อันเดี๋ยวอันเจ้าทอด อันเดี๋ยวข่อยเอาปลาสลิดมาทอดไปวัดให้ลาวเนี่ยเด้อ ข่อยเบิ่งคลิปเก่าแหม ลาวว่ากูอยากกินทอดปลาสลิดแหม ข่อยฮ้องไห้เอา ข่อยก็เหลือใจ
เอามาละเอียดทอด ให้อีบีทอดมื้ออื่น
อย่าว่าเลยทอด บ่เชื่อหรอกว่าเลยทอด
เจ้าขมกได้หมกปลานี่ล่ะ
ไปบ่ปลุก บ่ปลุกสองมื้อแล้ว ปล่อยให้ลุกเอง
เจ้าซื้อบ่
แต่ว่าเราลุกแต่เช้าโพด ไปเลยปล่อยให้เรานอน
อุ่นได้ล่ะ
ทอดปลาสลิดให้เราไป
ย่านหยังล่ะลูก มันบ่มีหยัง
แต่ว่ายาย
ยาย สวยมาก หิวข้าวเลย
ย่านแต่ลุกได้
ยายหลาลาอยู่ มีกอกๆ แกกๆ บ่มัน
ไป ไปกิน
บ่มีหยังยาย
ได้ฮะ กินมา เฮ้ย
มากินได้ ให้มันถ่ายเองมัน ว่าบ่มีหยังว่าซั่น เราย่านหลาน เราย่าน เราเลยบ่มาใกล้ตี้มัน เราว่าอีบี อีบีมันย่านเป็นว่าซั่น
ข่อยก็บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
ไปพี่น้อง
ข่อยบ่ได้กินข้าว
ไปก่อนครับผม กินข้าว
คืนวันพระ
กำลังจะไปเฮ็ดงาน
บ่มีหยัง
สวัสดีครับ
ปกติมันสิมีหยัง